สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาชี้แจงเนาะเพราะว่าเมื่อหลายคลิปที่แล้วนะคะ ของยังไม่หมดเลยสกุชี่ที่ขายไปนะคะเมื่อคลิปที่แล้วที่ ไม่มีน่าจะเพราะว่าแบบ คือถ้า add มาแล้วมันไม่มั่นใจใช่ป่ะว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าใคร add มานะคะ ทาง ID Line ที่เคยให้ไปในคลิปที่แล้วนะคะสกุชี่ที่ปล่อยนะคะ ID Line คือ siwayadanano นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะตัวอย่างสักครู่นะคะ ถ้าสมมติว่ากดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นเลขอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ ค้นหาจาก ID นะคะ ให้พิมพ์ S พิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวพิมพ์สักครู่นะคะ S I U A Y A D A นะคะ ไม่ต้องเว้นวรรคนะ N A N O นะคะ แล้วก็กดค้นหา แล้วก็จะขึ้นเป็นนาโนโอเคนะคะ อย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะคะ รูปอย่างนี้นะคะ นาโนโอเคนะ อันนี้อย่าเพิ่ง อันนี้อย่าไปดูมัน ถ้าสมมติว่าแบบแอดมาแล้วใช่ปะคะ เราจะยังไม่เพิ่มเพื่อนนะคะ นี้ก็ ถ้าสมมติว่า ไปดู อยากดูว่าแบบ เราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงนะคะ ก็อย่าไปดูเลยอย่าไปสนใจ <coughs> อย่าไปสนใจเราเลย คือสมมติว่าแอดมาแล้วใช่ปะคะ แป๊บนึงนะ ค้นหา คือแบบ เฮ้ยอยากรู้ ว่าแบบ อัพโหลดอะไรบ้าง อย่าไปดูนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นหน้าเราเต็มๆเลยอะ ซึ่งน่าเกลียดมาก นะ เพราะว่ายังไม่อยากลบโพสต์ด้วย ก็เลยแบบไม่อยากให้เห็นหน้าไง กลัว ถ้าเห็นหน้าก็อย่าไปบอกใครนะคะ อายเขาเนาะ ก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ในนี้ก็จะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสกุชี่เพราะว่าไม่ได้ลงนะคะ ไม่มีเวลา เนาะ ก็โอเค ก็มาชี้แจงแค่นี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าสมมติว่าแบบ เฮ้ยไม่กล้า นี่ใช่จริงหรือเปล่าเนี่ย ถ้า add ไปผิด ก็ไม่เป็นไรนะคะ add Nono ch ไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่า add ไปแล้วไม่ซื้อเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ไม่ได้ประจานนี่นั่นนะคะ add ไปไม่ซื้อได้ แต่อย่าโกงก็พอ โอเคนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูของกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ เป็นชิ้นนี้ อันนี้ขอชี้แจงหน่อยนึงนะคะ อันนี้คือแบบ คือที่จริงเราไม่อยากปล่อยนะ เพราะว่าที่ปล่อยเพราะว่ามันก็นิ่มๆดีนะ แต่ว่ามันฟรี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 ได้ยินปะ ถอดหูฟังแป๊บ เนี่ยมันฟรีๆอย่างเงี้ยค่ะ หวังว่าเมื่อกี้คงจะได้ยินเสียงเราใช่ปะ เพราะว่าใส่หูฟังอยู่ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าไมค์มันไม่ได้ใช้ด้วย ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเบแม็กนะคะ ชี้แจงอีกรอบนึงนะ ถ้าเกิดราคามันแต่ละชิ้นมันแพงเกินไปนะคะ ก็สามารถต่อราคาได้เลยนะคะ แต่ว่าต่อให้ไม่เกิน ที่กำหนดไว้แต่ละชิ้นนะคะ แอดมาสอบถามอะไรได้สนใจอะไรก็แคปภาพมาให้ดูนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะมีตำหนิเป็นตรงหน้า แล้วก็จะดำนิดหน่อยนะคะ ดำนิดหน่อยจริงๆที่เหลือก็ไม่มีตำหนิแล้วนะ แถมแบบ slow slow ขายถูกที่สุดแล้วนะคะ คนอื่นแบบตำหนิโหดกว่านี้ก็มีขายตั้ง100กว่าบาทเนาะ อันนี้เราขายไม่ถึง100นะคะ ต่อได้แพนด้าบันชี้แจงว่าแพนด้าไม่รับต่อนะคะแพนด้ากับโดนัทไม่ต่อแล้วนะแต่ชิ้นอื่นต่อราคาได้นะคะ แพนด้าโดนัทเบแม็กไม่รับต่อนะ นี่เป็นโดนัทนุ่มๆนะคะ อุ้ย slow ใช่ป่ะ นุ่มมากนะคะ โดนัทตรงนี้ก็จะมีเป็นตรงนี้นะ รูปมันหายไปนะ ไม่รู้หายไปไหน ส่วนเรื่องแพ็กเกจนะคะ ถ้าเป็นพวกโดนัทชิ้นเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีเป็นแพ็กเกจซีลให้นะคะ เคยเห็นป้าถุงซิปที่มันเอาไว้รูดปิดได้อะ เราจะแถมให้เป็นอย่างนั้นนะคะ เฉพาะชิ้นเล็กนะ ถ้าชิ้นใหญ่ใส่ไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่จะแถมถุงไว้ให้ แต่จะไม่ได้ใส่ถุงไปให้ ก็ยังไงก็ได้ถุงอยู่ดีนะคะ ซึ่งซื้อชิ้นใหญ่ได้ถุง2ถุงเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นของแถม หรือว่าจะซื้อด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าก็แบบมันแถมดีกว่าเนาะ เพราะมันแข็งๆ แล้วมันก็ ไม่มีตำหนิชิ้นนี้ แค่ไม่มี ball chain ไม่มีโซ่ แล้วก็อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ ตามคุณภาพของมัน อันนี้ก็ให้เป็นของแถมดูของแถมนะคะ ของแถมคือต่อเมื่อซื้อชิ้นเล็ก2อัน นะคะ หรือว่าซื้อชิ้นใหญ่ ไปเลยนะคะ นี่เป็นของแถมเรานะ
ที่เราเล่นไมน์คราฟกัน
เดี๋ยว นะคะ เป็นของแถมของเราเนาะ น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับของแถมเนาะ ดังนั้นก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ ได้บอกวิธีการสั่งซื้ออะไรนู่นนี่นั่น ถามในไลน์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย